อนุชาจุ้ยสุขแหมแค่นามสกุลกูก็ลำบากแล้ว จุ้ยสุข นี่อีจุ้ยสุขจีบได้ไหมมาสันนี่จีบไม่ได้ผัวไม่อนุญาต แล้วเวลามึงเนี่ยจะปากหมาเป็นสามแยกปากหมาจีบคนนั้นจีบคนนี้บนโซเชียลมีเดียหรือจะถามเนี่ยมึงดูหน้าผากกูซะก่อนแล้วดูหนังหน้าตัวเองด้วย หน้าก็คอสั้น มึงจะไปนั่งจีบคนนั้นจีบคนนี้บนโซเชียลมีเดียไม่ได้ ฮะอีจุ้ยสุขแค่นามสกุลแม่งก็ดูทุกข์แล้วอีห่าจีบไปเรื่อยอีควาย เฮ้ย เวลาเราจะเนี่ยจะไปปากหมาชีกอใครสามแยกปากหมาตรงไหนปิดปิ้วใส่สาวที่ไหนเนี่ยข้อที่หนึ่งมึงดูตัวเองด้วยว่าหน้าก้อคอสั้นเนี่ยไม่ควรจะไปจีบใครอันที่สองดูนามสกุลตัวเองก่อนดูเนี่ยทุกดูยากจนขนาดนั้นเนี่ย ถ้าเกิดนามสกุลณเชียงใหม่ณลำปางถ้าสมมตินามสกุลนะ ยุคคนอย่างเงี้ยหรือนามสกุลเงี้ยโอเคสมควรที่จะไปนั่งจีบใครแล้วเขาไม่มีใครว่าเพราะนามสกุลไฮโซแต่ดูนามสกุลนี้ ถ้าสมมตินามสกุลมหาสุขนามสกุลสั้นๆมหาสุขอย่างเงี้ยไปจีบใครอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยเขารู้เลยว่าบ้านรวยจีบได้ ดูมีสกุลรุนชื่อดูพาประชาชนดูพาผู้หญิงไปไม่ลำบากแล้วมึงดูนามสกุลมึงสิเนี่ย ดูนามสกุลสิขนาดมึงจะสุขมึงยังไม่สุขเลยจุ้ยสุขอยู่นั่นน่ะแล้วมึงไปนั่งปากหมาสามแยกปากหมา ล่าลานคนนั้นจีบคนนั้นคนนี้อีนี่มึงดูหนังหน้ากูด้วย มันสมควรจีบไหมเนี่ยอีควาย มีในตูบไง มันแบบมันจะมีประเภทอย่างเงี้ยในตูบแบบมันมีอย่างเงี้ยมันชอบมาอย่างเงี้ย สวยนะจีบได้ปะอะไรเงี้ยโอ้สวยมากเลยจีบได้ปะเงี้ย กูไม่ได้บ้ายอหรอกอีห่ามึงดูหนังหน้ากูด้วยผัวกูก็หล่อชิบหายตุยห่าผัวก็นั่งอยู่หน้านั่นน่ะเอ้ยห่าใครจะไปจีบได้ยังไงผัวหึงจะตายควายจริงๆมึงนี่ไม่ดูสี่ดูแปด <laughs> โอเคนะทุกคน นะเอาไปสำนึกหรือยังอ่ะกูด่าจนสำนึกเลยมึงสำนึกหรือยัง เนี่ยมึงจะได้รู้ดูสี่ดูแปดไม่ใช่ว่าไปกลางท่ากลางทางเห็นเมียชาวบ้านเสือกบอกว่าสวยน่าจีบหรือเปล่าปิดปิ้วสวยน่าจีบได้หรือเปล่านางสาวปิดปิ้วอีควายเสือกเป็นเมียชาวบ้านเขาเนี่ยอีห่าระวังนะถ้าเกิดไม่ใช่บนโซเชียลมึงโดนลูกซองกอกปากตุลุงตุ้ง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 ชิบหายเลยทีนี้ ในสถานที่จริงแล้วมึงไปปิดปิ้วใส่คนอื่นเมียคนอื่นเขาปิดปิ้วอย่างเงี้ยมึงจะตุยอีควายอยู่มายังไม่ทันแก่เลยเสือกตุยเพราะจีบเมียชาวบ้านเนี่ยอีห่า กูก็ปวดหัวจริงๆ ถูกจำกัดเป็นเวลา10 นาที <laughs> อย่างไรก็ตามแต่ อย่างไรก็ตามแต่นะคะทุกคน ใช้ครีม นะคะไม่ต้องลำบากนะ เราลำบากมาเยอะแล้วนะไม่ต้องให้ลูกหลานไม่ต้องลำบาก นะคะทุกคนโอ้ยมึงเขียนหาอะไรเนี่ยอีเมียด่ามึงเขียนอะไรมึงเขียนอะไรให้กูเข้าใจหน่อยได้ไหมมึงเขียนหาอะไรมานั่นน่ะ มึงเขียนอะไรอะไรเยอะแยะวะ มึงอย่าบ่นอะไรอ่ะอย่าบ่นสิให้กูบ่นคนเดียว TikTok ดร.มัลลิกาให้ดร.มัลลิกาบ่นไม่ใช่มึงนั่งบ่นอะไรเนี่ยเขียนอะไรให้คนอื่นเขารู้เรื่องด้วยได้ไหม ปากดำทำอย่างไรปากดำใช้ตัวนี้ค่ะ ค่ะเอาออกค่ะอีจุ้ยมึงเอาไปไกลๆกูเลยค่ะ ไปไกลๆกูเลยค่ะไปไกลส้นตีนกูเลยค่ะรายงานค่ะเอาออกค่ะทุกคนช่วยรายงานมันหน่อยค่ะเอาออกไปค่ะอีห่า ไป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 รำคาญ รำคาญ แหม มึงดูด้วยสถานการณ์เนี่ยเพจไหนเป็นเพจไหนใครเป็นใคร มึงดูก่อนส้นตีนอีห่า แถวนี้ไม่มีเว็บสกปรก เข้ามาทางไหนออกทางนั้นเข้ามาผิดรูมึงก็ไปให้ถูกรูอีควาย จัดไปค่ะอันนี้ lip tint นะคะทุกคน อันนี้ lip tint ค่ะลิปติ้นจะออกมาสเตนสีแบบนี้ดิฉันชอบ lip tint มากจริงๆแล้วอ่ะและ lip tint ดร.มัลลิกาใช้รองพื้นปากทุกวันก่อนที่จะไปทาลิปสีต่างๆใช้ lip tint ทารองสีปาก ฮัลโหล สารวัตรเสมนอนเยอะยัง อ๋อดูอยู่เหรอ ชื่อจุ้ยนั่นแหละนั่นแหละจุ้ยสุกนั่นแหละแคปหน่อย รบกวนหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งทนายไปที่โรงพัก หาที่อยู่ให้หน่อย ได้ค่ะแจ้งความใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะวันละ280,000ได้ค่ะเรียกปรับที่โรงพักไปก่อนโอเคค่ะไม่รับกระเช้าไม่รับกาบตีนกาบตักกาบหาอะไรก็ไม่ต้องรับโอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งทนายชัยไปโอเคค่ะขอบคุณค่ะพรุ่งนี้แจ้งความนะคะมอบทนายมอบอำนาจรำคาญนะคะ โอเคค่ะ โอ้ช่างมันเถอะค่ะประชาชนธรรมดาก็ช่างมันเถอะค่ะ ค่ะ280,000รำคาญเนี่ยรำคาญตรงๆนี่แหละ โอเคค่ะเอาไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะจัดไปนะคะ หน้าคนนั้นแหละคนนั้นแหละเห็นใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ กูรำคาญ มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงไม่ชอบเนี่ยอย่าเข้ามาดู อีตู่พวกนี้เนี่ยมันมีคนเนี่ยอยู่ตั้งประมาณ500กว่าล้าน account กูจะบล็อกแม่งยังไงวะเนี่ย มันบล็อกยังไงวะทุกคน มันบล็อกยังไงวะ บล็อกยังไงวะ อีเหี้ยส้นตีน ทุกคนช่วยคอมเมนต์เขียนเลข5 5 5 5มาหน่อยได้ไหมให้กลบความคิดเห็นมันไปหน่อยมันขึ้นตลอดไงถ้าเวลาคุณไม่เม้นต์น่ะถ้าประชาชนที่อยู่ในนี้ไม่ช่วยกันเม้นต์น่ะความคิดเห็นเหี้ยๆมันจะขึ้นมาตลอดเธอเข้าใจป่ะ ช่วยเม้นต์มาให้หน่อยเม้นเพื่อไล่ความคิดเห็นเหี้ยๆมันออกไปไม่งั้นมันจะมีอีพวกที่เป็นคนเลวแล้วก็อีพวกที่มันแบบหาแสงอ่ะมันชอบเข้ามา ถ้าเราไม่เม้นกันน่ะไอ้พวกหาแสงมันเข้ามาไอ้กูก็ต้องแม่งแบบมานั่งเห็นมันก็นั่งด่ามันแล้วก็โดนบล็อกอีก นั่นน่ะ เวลาขี้เกียจพิมพ์มึงก็เขียน5 5 5มา5 5มาแค่นั้นแหละ <laughs> เอามึงนั่นแหละตามนั้นแหละ ตามนั้น นั่นแหละนั่นแหละ
เบื่อ
นั่นแหละนั่นแหละ มันจะมีอีพวกผีบ้าเข้ามาแบบนี้แล้วอีเราก็เป็นคนที่ยุขึ้นซะด้วยอ่ะ บางทีก็รำคาญไงเข้าใจไหม <laughs> เอาทีนี้มึงละมากันรัวเลยมึงทีนี้เป็นไงล่ะมึงไอ้จุ้ยเป็นยังไงฮะพิมพ์ไม่ทันเลยทีนี้มึงเป็นยังไงล่ะมึงเจอ55เข้าไปเป็นไงล่ะพิมพ์ไม่ทันเลยมึงทีนี้ เป็นไงล่ะมึงพิมพ์ไม่ทันละทีนี้มึงงมละทีนี้มึงพิมพ์ทันไหมล่ะมึงเม้นมาสิมึงพิมพ์ทันไหมล่ะมึงพิมพ์แทรกเข้ามาสิ มึงพิมพ์แทรกเข้ามาเลยมึงเอามามึงพิมพ์แทรกเข้ามาสิมึงแน่จริงมึงพิมพ์แทรกเข้ามาเลยมึงแทรกได้ไหมล่ะมึงแทรกไม่ได้เห็นไหมล่ะ <laughs> มันคงเหงาอะแหละแต่ว่า เวลามึงมาคุยกับ เซเลบเนี่ยมึงก็ต้องใช้ภาษาดีๆมึงไม่ใช่มาแล้วโอ้โหอีนนอีนี่อีนั่นอีนั่นไอ้นั่นอีนี่แล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงพอกูไออีกลับไปสึกรับไม่ได้อีควายสตวง เอาไปไงล่ะเม้นไม่ทันเลยเม้นไม่ทันเลยมึงเอาเม้นหน่อยข้ามไปข้ามไปอีควายสตวงอีส้นตีนอีพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนอีห่าอีโรคไบโพล่าอีซึมเศร้าอีเหงาซวงอีห่าไม่มีใครคบอีห่าญาติไม่มีตังค์ให้ยืมอีควาย ส้นตีนจริงๆเลย ทุกคนช่วยกันกดรายงานมันออกไปหน่อยรำคาญ แม่งเม้นอยู่นั่นแหละแล้วเม้นเหี้ยๆอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคทุกคนอ่ะต่อไป นะคะทุกคนเรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้ <laughs> เรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้ต่อไปนะคะ ไล่ข่าวว่า นี่ พอดีอีหลวยข้างบ้านเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังเมื่อวาน อีหลวยข้างบ้านเขาไปรู้ข่าวมา เขาได้ข่าวมาว่าล่าสุดเนี่ย อีฮุนเซนเนี่ย พอดีอีหลวยข้างบ้านเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังเมื่อวาน อีหลวยข้างบ้านเขาไปรู้ข่าวมา เขาได้ข่าวมาว่าล่าสุดเนี่ย อีฮุนเซนเนี่ย เขาส่งอีเบนเนี่ย เข้ามาที่ประเทศไทย แล้วก็มาทวงเงินคืน ประมาณหลายหมื่นล้านบาท ที่ฝากใครก็ไม่รู้ เอาไปซื้อหุ้นบางจากและปรากฏซื้อก็ไม่ได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วล่าสุดเนี่ยอีเบนจมนจะเมนอีเบนจมนเบนจามินเบนจมวยอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่มีการอภิปรายในสภานะไอชื่อเบนเบนนั่นแหละนะนั่นแหละ ล่าสุดปรากฏว่ามาทวงเงินมึง และปรากฏว่า ไอคนที่จะต้องรับทวงเนี่ยมันอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ไอคนที่จะต้องคืนเงินมันอยู่ในคุก ทีนี้ปรากฏว่าไม่มีใครรับรู้ อีลูกมีที่บ้านก็ไม่มีใครรับรู้ไม่มีใครรับทราบ และอีกคนที่ตกลงเจรจากันเป็นแบบดีเนี่ยปรากฏมันอยู่ในคุก จะเข้าเยี่ยมก็ไม่ได้เดี๋ยวเกิดดราม่า และขณะเดียวกันจะไปหน้าเรือนจำก็ไม่ได้ไม่ใช่ญาติ จะเข้าไปทวงเงินในคุกก็ไม่ได้ปรากฏว่าไม่ได้ลงชื่อในการเข้าเยี่ยม และขณะเดียวกันจะปรากฏตัวก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวกลัวตำรวจจับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เจรจาอะไรตอนที่ลูกตัวเองมีอำนาจ และขณะเดียวกันตัวเองเนี่ยเป็นคนบัญชาการอำนาจนั้นทั้งหมด ปรากฏว่าล่าสุดทำให้เขาไม่ได้ เอาเงินคืนเขาไปซะ ทีนี้ล่าสุดดิฉันก็ได้ข่าวมาว่า อย่าว่าแต่ว่าจะคืนหรือไม่คืนเลยไอ้ตระกูลนี้ขี้เหนียวเอาของเข้ามาเนี่ยเอาเข้าไปทำอะไรแล้วบ้างก็ไม่รู้ แล้วทีนี้ก็ไม่น่าจะได้คืนพอไม่น่าจะได้คืนเนี่ย ทางตระกูลฮุน ทางฝั่งนู้น กับตัว ของล็อบบี้ยิสที่ส่งมาประเทศไทย ชื่อเบนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ ชื่อเบนหรือเบนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ชื่ออะไรสักอย่างนึงเนี่ย นั่นแหละ มันก็มาทวงเงิน มันก็มาทวงเงิน สรุปเลยก็คือประเทศชาติกูเนี่ยต้องเป็นนั่งรองหมอน ประเทศชาติต้องกลายเป็นหมอนรองบ่อนและประเทศชาติเราต้องกลายเป็นเหยื่อ ของการที่ นะ ของการที่อะไรนะ สวัสดีทุกคน Happy Birthday บ้านบุรีรัมย์เขากระโดง ก็รู้แหละว่ากล้าทำได้อำนาจแล้วก็กล้าทำก็รู้แหละว่ากล้าทำกล้าปฏิบัติ รู้แหละกล้าที่จะปฏิบัติแต่ละเรื่องแต่ละราวเพราะมีอำนาจแล้วก็กล้าที่จะปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ไม่เกรงใจประชาชนแต่เกรงใจบ้านบุรีรัมย์มากกว่า ท้าทายระบบความรู้สึกนึกคิดของประชาชน เดี๋ยวประชาชนก็จะสร้างมีมให้เองแหละ
โอเคลุงครับเรียนถามหน่อยตอนที่
ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับปราสาทที่โผล่กลางป่า
ลุงไปเจอปราสาทพนานี่ตอนนั้นมันมีใครเข้าไปบูรณะอะไรบ้างยัง
ยังครับ
เขมรขึ้นมายัง
เขมรกับตอนนั้นกำลังไอ้ช่วงนั้นเขารบกันอยู่จะหยุดมั่งไม่หยุดมั่งนะ
ก็มีสงคราม
ครับเขามีสงคราม
ไอ้ตรงปราสาทอะลุงจากหน้าผาลงไปอะมันมีร่องรอยการเป็นบันไดไม้บนไอ้บันไดอิฐโบราณไหมแบบพนมรุ้งแบบเหมือน
ไม่มี
เป็นหน้าผา
ครับผมไปเดินไปส่องแป๊บเดียวมีแต่รอยทันไอ้คนเดินนะ
รอยเขมรเดินขึ้นมา
ครับเดินขึ้นเดินลงเดินมาลงทางช่องกันเทิงมั่ง
เออ
แล้วก็ไปทางไอ้สาแก้วอย่างนี้นะ
ครับ อืม
เคยเห็นเคยเจอแล้วก็เคยถามเขาอยู่
อืม
เขาก็ว่าไปสายบีจะไปสายบีแต่
สายดีคืออะไรฮะ
สรุปเลยก็คือว่ามีคุณพรานป่าคนหนึ่งถูกสัมภาษณ์จากนักข่าวบอกว่าไอ้ปราสาทคณาเนี่ยนะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและอยู่ตรงไหนและล่าสุดเป็นยังไงชาวบ้านแถวนั้นรวมทั้งอดีตพรานป่าเขาบอกว่าเขาเจอปราสาทและขณะเดียวกันปราสาทคณาตัวนี้เนี่ยเขมรชี้แล้วก็กำลังทำเนี่ยเอาเป็นเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวของเขาแล้วก็มีการสร้างบันไดเนี่ยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย แต่แม่ทัพภาคที่2คนใหม่บิ๊กเติงซึ่งจริงๆก็เป็นรองแม่ทัพอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยแหละ แล้วก็จริงๆเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ได้อะนะแต่ล่าสุดปรากฏว่าเกิดมีมใหม่แม่ทัพเติงออกมาให้สัมภาษณ์ต่อกรณีเกี่ยวกับปราสาทคณาบอกว่า ระหว่างนี้ประจันหน้ากันอยู่ไม่มีใครยึดได้เขมรก็ไม่ได้ยึดไทยก็ไม่ได้ยึด แต่สิ่งหนึ่งที่นักข่าวยังไม่ได้ถามและถามแล้วก็ไม่รู้ว่าแกตอบยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนั่นก็คือว่า และไอ้ปราสาทคณาเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่1 ต่อ 50,000 หรือไม่ ก็ยังไม่ทราบว่าแม่ทัพเขาจะตอบยังไงอะนะฝากนักข่าวสายทหารไปถามท่านแม่ทัพด้วย ปราสาทคณาที่กำลังเป็นประเด็นที่ทหารเนี่ยสร้างบันไดขึ้นไปไต่ขึ้นไปเหมือนกับเขต ภูมะเขือ นึกออกใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ปราสาทคณาเนี่ย มันอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยอยู่ในเขตของแผ่นดินไทยและอยู่ในแผนที่1 ต่อ 50,000ดังนั้นมันไม่ควรจะต้องเป็นปราสาทของเขมรหรือของผู้ใดถ้าทหารไทย ไม่ได้ไปครอบครองแต่จริงๆแล้วเนี่ยประเทศทหารเขมรเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นอะไรรู้ป่ะเธอ กำลังพลของเราเนี่ยจะมีเพียงพอไม่เพียงพอก็ตามแต่ตลอดระยะเวลาประมาณ800ต่อกำลังกิโลเมตรเนี่ยถ้าไอ้เขมรมันอยากจะลุกตรงไหนตอนนี้มันเหมือนลุกได้หมดเลยอะเพราะว่าเราไม่ได้มีทหารเนี่ยอยู่ทุกระยะสอง เราไม่ได้มีทหารอยู่ยืนอยู่ระยะ2 เมตร ชายแดนตลอดตะเข็บเนี่ย เราไม่ได้มีทหารอยู่ เพื่อเฝ้ายามในระยะ2มันไม่ได้อยู่ในระยะเมตรต่อเมตรอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับทหารเนี่ยของเขมรเนี่ย มันอยากจะได้ตรงไหนมันก็ชี้เอาชี้เอาชี้เอาลุกเอาลุกเอาลุกเอา มันเหมือนกับถ้าเกิดมีสงครามอีกรอบนึง ตรงจุดที่มันยึดอย่างเช่นปราสาทคณามันก็จะยึดเหมือนปราสาทตาควายจุดไหนที่มันเข้ามาได้มันเข้ามานะนึกออกไหม มันเหมือนอย่างนั้นแสดงว่าเขมรมันเตรียมตัวรบ แล้วเมื่อมีการรบ ตรงจุดไหนที่ทหารมันฝังระเบิดไว้ได้แล้วมันก็ยึด คำถามก็คือแล้วเราเนี่ย ไม่ได้มีนโยบาย ในการที่จะกำลาบมัน เราก็เลยงงว่าตกลงมึงจะยอมเสียดินแดน โดยที่จะไม่ยอมเสียน้ำใจกับฮุนเซนใช่ไหม ตกลงรัฐบาลชุดใหม่จะแตกต่างอะไรกับรัฐบาลอีแพทองธาร เรื่องนี้ประชาชนก็เลย โหมกระแสกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะ แม่ทัพนายกองทั้งหลายเขาทราบไหมคุณทราบหรือเปล่า ไหนบอกว่าเป็นแม่ทัพอยู่ในตะเข็บชายแดนลำบากกับลูกน้องแต่ละคนน่ะ แล้วท่านไม่รู้เลยไอ้ปราสาทคณาเนี่ยมันอยู่ในเขตดินแดนประเทศไทย1 ต่อ 50,000มันไม่ใช่พื้นที่อยู่ระหว่างการปักปัน ท่านต้องตื่นก่อน ปราสาทคณาอยู่ในแผ่นดิน เขต1 ต่อ 50,000ใช่หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ ก็ไม่ต้องไปเผชิญหน้ายกให้มันไปถอยออกมา แต่ถ้าไม่ใช่ แต่ถ้ามันใช่ก็คือเขตนั้นเป็นเขต1 ต่อ 50,000นั่นคือแผ่นดินไทย ไม่ใช่ที่จะต้องมาปักปันเขตแดนไม่ต้องเจรจากับกรกฎา28 กรกฎาคมคือวันไหนวันที่เรามีรักษาการนายกที่ห่วยแตกที่สุดในโลก นั่นคือระหว่างที่กำลังเป็นวันที่28 กรกฎาคมทหารกำลังสู้รบ อีรักษาการนายกจกกระเปด เสือกไปเบรกการรบโดยการไปจับมือเขาที่ประเทศมาเลเซียควาย ก็ถ้าเกิดปราสาทตรงไหนดินแดนตรงจุดใดบ้านหนองจานหนองจีหนองยาแก้วหน้าป้องหนองอะไรก็ตามแต่ อยู่ในเขตแผนที่1 ต่อ 50,000นั่นคือแผ่นไทยดินไทยทั้งหมด แล้วรั้วของทหารไทยยังไปไม่ถึงหลักหมุดที่รัชกาลที่5วางเอาไว้ ก็แปลว่ามึงยังไปยึดดินแดนของแผ่นดินไทยคืนมายังไม่ได้ คำถามก็คือจะต้องนั่งรอใครคำสั่งใครต้องออก ประเทศนี้ใครต้องสั่ง มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานหัวโต๊ะสมช.เราจะต้องโยนคำสั่งนี้ไปให้ใครอีก มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มาจากทหารมาจากกองทัพ ถึงแม้ว่าจะทำท่าเป็นทหารพาณิชย์ หรืออะไรก็ตามแต่ แต่คำถามก็คือว่า รัฐมนตรีกลาโหมเป็นฝ่ายการเมืองกลาโหมก็คือกลาโหม กลาโหมไม่ใช่แม่ทัพ ดังนั้นถ้าเกิดเขาจะสั่งผิดจะสั่งถูกสั่งโดยมีผลประโยชน์แอบแฝง สั่งโดยที่เราแม่ทัพไม่รู้ว่ามันมีอะไรแฝงอยู่หรือเปล่ามันมีพาณิชย์อะไรแฝงอยู่หรือเปล่าฝ่ายการเมืองมีอะไรแฝงอยู่หรือเปล่า แต่ฝ่ายกองทัพต้องมานั่งรอฟังนักการเมืองรุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่าแล้วเสียดินแดนไปเสียดินแดนไป คำถามแล้วก็คือ แล้วเราจะมีเรือดำน้ำไว้หาพระแสงขอหอกอะไร เราจะมีกิฟปินไว้ทำอะไรเราจะมี F-16 ไว้ทำอะไร เดี๋ยวไอ้พวกเด็กๆมันก็จะถามอีกว่าเรามีทหารไว้ทำไมอีกอะ ใช่ไหมเล่า ไอเราก็กองเชียร์ทหารอยู่แล้วว่ะประชาชนน่ะ เดี๋ยวอีกเด็ก Gen Z Gen Y อ่ะ เดี๋ยวมันก็จะถามอีกว่ามีทหารไว้ทำไมอ่ะ เอา ก็มีไว้แล้วเสียขาตัวเองยังไม่พอสึกเสียประสาทตาควายไปด้วย เสียประสาทตาควายยังไม่พอจะเสียประสาทคณาไปด้วยเสียประสาทคณายังไม่พอจะเสียพื้นที่บ้านตรงจังหวัดตราดไปด้วย ตรงคาสิโนเข้ามาค่อมหัวกระบาลเราอยู่เนี่ย เสียตรงปราสาทตรงคาสิโนตรงเสียตรงคาสิโนยังไม่พอมาเสียตรงบ้านหนองจานไปทั้งหมู่บ้านด้วยเสียหนองจานยังไม่พอมาเสียหนองย่าแก้วอีก คำถามก็คือว่าเราจะต้องเสียอีกกี่ขาเสียอีกกี่ที่เสียอีกกี่หมู่บ้าน ยังไม่นับที่มันลุกมาปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังลุกเข้ามาปลูกไร่ปลูกผักลุกเข้ามาปลูก มะม่วง คำถามก็คือเราเนี่ยจะต้องให้มันกี่อันกี่ที่กี่กิโลตารางกิโลเมตร ตรงไหนที่เราไม่เสียไง วันนี้ทหารเขมร โดยฮุนเซนฮุนมาเน็ตตั้งป้อม จะทำสงครามกับเรา ก็เพจกองทัพซันกระแสเนี่ยเขารายงานอยู่ตลอดเลย ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บๆก็เอาโดรนมาสำรวจอีกแป๊บๆก็เอาปืนใหญ่เข้ามาอีกแป๊บๆก็เอากองกำลังเข้ามาอีกแป๊บๆก็ลาดตระเวนเข้ามาอีกแป๊บๆเข้ามาลุกอีกแป๊บๆก็ยิงตะลุยบุย คำถามก็คือเขาทำอย่างนั้นอยู่ต่อเนื่อง ขณะเดียวกันเขาลุกพื้นแผ่นดินไทยเรามาหลายจุดแปลว่าอะไรแปลว่าเขาเตรียมพร้อมรบ มีแต่เรานี่แหละ ยึดหลักกฎบัตรสหประชาชาติสหประชาเกินสหประชาไทยสหประชาต่างๆจนกระทั่งจะโดนสหปาทาจากเขมรอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้ข่าวลือเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ล่าสุดเมื่อวันที่ 2-3 วันที่ผ่านเมื่อ2 วันที่ผ่านมา ฮุนเซน โพสต์โซเชียลออกมาประกาศว่าจะมีการแฉรายชื่อนักการเมืองไทยที่รับสวย พรมแดนไทยเขมร สวยนั้นเป็นสวย จากตึก คาสิโนจากตึก พวกมิจฉาชีพที่อยู่ตรงจุดชายแดนไทยเขมร ไอเราก็รู้อยู่แล้วล่ะ การลงทุนระหว่างตรงชายแดนไทยเขมรตรงจากจังหวัดสระแก้วตรงจังหวัดตราดตรงจังหวัดจันทบุรีและต่างๆ แก๊งมิจฉาชีพเหล่านั้นถ้าเกิดไม่มีคนไทยเอี่ยวด้วย ไม่มีคนมีอำนาจในเมืองไทยไปเอี่ยวด้วยมีผลประโยชน์ด้วยหาแดกด้วย ไอ้พวกนั้นตรงนั้นมันจะเจริญได้ยังไงวะ มันจะผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดได้ยังไง มันไม่ได้มีแค่นักพนันประเทศไทยเข้าไปเล่นมันไม่ได้มีแค่ไอ้พวกเด็กเยาวชนไทยไม่มีงานทำลุกเข้าไปไปรับจ้างเขาเพื่อจะมาโกงคนไทยเป็นมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเดียวปรากฏว่ามันมีไอ้พวกนักลงทุนไทยนักการเมืองไทยไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเลว ไปนั่งลงทุนอยู่ตรงนั้นด้วยใช่หรือไม่ วันนี้ประเทศไทยทั้งประเทศนั่งรอฮุนเซนแส คำถามก็คือว่ากรณีที่ฮุนเซนมันประกาศแสเนี่ย ถามว่ามันแฉจริงไหมไม่ทำไมล่ะมันรอให้คนไปเคลียร์ไง มันรอให้คนบางคนไปเคลียร์แล้วคนบางคนที่จะไปเคลียร์ ก็ไม่น่าจะใช่คนที่มันอยู่ในคุก ส่วนไอ้คนนอกคุก <coughs> แล้วทำธุรกิจกับฮุนเซน ทำธุรกิจกับอีกแก๊งมิจฉาชีพตามตะเข็บชายแดนและเป็นนักการเมืองไทย คำถามก็คือว่า ทหารไทยของเราจะต้องมาอยู่ใต้อุ้งตีนของมาเฟียนักการเมืองไทยเหรอ ทหารไทยของเราจะต้องมานั่งรอฟังคำสั่ง ไอคนที่หาสวยหาแดกอยู่กับประเทศเขมรเหรอ ทหารไทยของเราไม่ว่าจะเป็นเหล่าทัพไทย ไม่ว่าจะเป็นกองทัพไทยไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือทั้งกองทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกทั้งกองทัพ กองกำลังหนึ่งกำลัง2 3 4 5 6 7บุรพาบูรพยัคฆ์อะไรที่หมาตายตายเยอะแยะไปหมด กองกำลังเยอะแยะไปหมด เราจะต้องมานั่งรอให้กองกำลังทั้งหลายเหล่านี้ของเราที่มีคุณภาพ รอฟังคำสั่งจากนักการเมือง ที่รับสวย จากมิจฉาชีพตรงด่านเขมรอย่างนั้นหรือ เราจะต้องเอาอย่างนั้นกันเลยใช่ไหม เราจะต้องเอาอย่างนั้นด้วยใช่ไหม ที่นี่ช่องดร.มาริกาค่ะได้ค่ะว่าตรงนี้จะเป็นมาริกาบุญส่วนตรงนี้เป็นดร.มาริกาหนึ่งค่ะถ้าใครอยากจะฟังใครออกไปนั่งขี้เสร็จแล้วก็ออกไปฟังเลยนะคะ ไม่อยากฟังดร.มาริกาอย่าเสือกเข้ามาค่ะ มึงเป็นแฟนใครมึงก็ไปดูคนนั้นมึงอยากจะฟังใครมึงก็ไปฟังไม่ใช่มาจูงกูไปฟัง ควายสตวง ที่นี่อ่านชื่อสิมาริกาบุญช่องด็อกเตอร์มาริกา อยากฟังมาริกามึงก็ฟังไม่อยากฟังมาริกามึงก็สไลด์ออกแล้วมึงก็ไปฟังคนอื่น เรียกกูว่าป้าเนี่ย แม่มึงสนิทกับแม่กูตอนไหนเหรออีควาย อีห่า ป้าบ้านแม่มึงเหรอหน้าตาสดใสใช้ครีมคอลลาเจนหน้าเด็กอย่างนี้ ออกไปไกลๆส้นตีนกูเลยไป อีพวกชอบหาแสงอ่ะ อยู่บ้านเลยอัพเซตยายไม่ให้ยืมตังค์ อีป้าข้างบ้านไม่เมตตา หาขนมแดกไม่ได้อีควาย รำคาญ